ขณะนี้หลายคนเจอกับปัญหารายได้สวนทางกับรายจ่ายนะครับโดยเฉพาะใกล้ตรุษจีนแบบนี้สินค้าหลายอย่างปรับตัวแพงขึ้นครับหนึ่งในของไหว้อย่างหมูกรอบตอนนี้กิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาทแล้วถือว่าแพงที่สุดในรอบหกสิบปีครับ ที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเทศบาลนครขอนแก่นเจ้าของร้านอรพินเจ๊อีขอนแก่นเปิดเผยว่าราคาเนื้อหมูได้ปรับขึ้นในช่วงใกล้ๆกับเทศกาลตรุษจีน อย่างของเซ่นไหว้หมูกรอบนะครับกิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาทหมูสามชั้นต้มกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทถือว่าแพงที่สุดในรอบหกสิบปี เจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าบางคนก็เข้าใจถึงสถานการณ์จากเดิมที่เคยซื้อหนึ่งกิโลกรัมตอนนี้ก็ปรับลดลงเหลือครึ่งกิโลกรัม ส่วนลูกค้าบางส่วนก็เลือกที่จะไม่ไหว้ตรุษจีนไปเลยก็มีเนื่องจากกังวลกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นและกลัวโควิด สิบเก้า แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคงไหว้ตรุษจีนแต่ว่าลดจำนวนลงนะครับ